สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ YouTube ขุนทองคำและเพจหมากรุกสนุกคิด by ครูพงษ์ มาศึกษาเกมของท่านอาจารย์นกกระจิบกันต่อนะครับ โดยอาจารย์นกกระจิบท่านได้ไปฝึกซ้อมที่เว็บไซต์ PlayOK นะครับ เป็นการต่อสู้ทางออนไลน์ อาจารย์นกกระจิบเป็นหมากแดงครับ คู่ต่อสู้เป็นหมากขาว เกมนี้จะสนุกสนานขนาดไหน เราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ยชอชิงสี่ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคอห้า คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นชอชิงสอง อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยงอห้า คู่ต่อสู้ปูเบี้ยจอสี่ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาคอเจ็ด คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นชอชิงสาม อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาคอหก เกมนี้เป็นศึกม้าโยงขวานะครับ คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นจอสาม อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมางอหก ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาคนขึ้นคอสอง อาจารย์นกกระจิบพัฒนาคนขึ้นมาชอชิงเจ็ด คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นงอสอง อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาจอเจ็ด คู่ต่อสู้พัฒนาคนขึ้นชอชิงสอง อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอหกมาชอห้า คู่ต่อสู้ปูเบี้ยขอไข่สิบ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาคนขึ้นมาคอเจ็ด คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นจอสอง อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นงอเจ็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้นำคนขึ้นขอไข่สาม อาจารย์นกกระจิบนำคนขึ้นมาชอช้างหก แปลงรูปหมากเป็นม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์ทั้งคู่นะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้แปรขบวนด้วยโคนก้าวร้าว อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาไล่โคน คู่ต่อสู้ถอยโคนลงมา อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยริมขึ้นมา คู่ต่อสู้กินตัดเบี้ยไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบใช้เม็ดขึ้นมากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเบี้ยงอห้าไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยเข้ามากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ยคอสามไปคอสี่ ชวนอาจารย์นกกระจิบทะเลาะเลยนะครับผม มาดูว่าอาจารย์นกกระจิบจะจัดการจังหวะนี้อย่างไรนะครับ อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยขอห้านะครับเข้ามากิน คู่ต่อสู้นำเบี้ยเข้าไปกิน อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาไล่เม็ด ซึ่งคู่ต่อสู้มองเห็นตาคร่อมนะครับ นำม้าขึ้นไป คร่อมเม็ดคร่อมเบี้ย แต่อาจารย์นกกระจิบยอมทิ้งเบี้ยตัวนี้เลยนะครับ เหตุผลเพราะว่าได้เบี้ยสูงนะครับผมได้พื้นที่ตรงกลางนะครับ ท่านจึงนำโคนนะครับขึ้นมาผูกเม็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้ม้ากินเบี้ยรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่คอเจ็ด คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปจะนำโคนไปบุกนะครับ อาจารย์นกกระจิบเริ่มตอบโต้คู่ต่อสู้ด้วยการนำเรือมาจับกินม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ากลับมา อาจารย์นกกระจิบกินเม็ดหงายไล่โคน คู่ต่อสู้นำโคนเข้าไปกิน อาจารย์นกกระจิบตอบโต้คู่ต่อสู้ส่งม้าขึ้นมาบุก คู่ต่อสู้นำเรือมาผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเรืออีกลำมากดขุนคู่ต่อสู้ครับประกบเป็นเรือคู่ บุกโจมตีคู่ต่อสู้รุนแรง ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือที่กอหนึ่งนะครับมากดหลังขุน เตรียมหลบขุนนะครับ แต่ทว่าในจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบหมากแดง มีวิธีการบุกเข้าทำหมากขาวนะครับพี่น้องทุกท่านกดหยุดคลิปก่อนนะครับตั้งใจฝึกคิดในจังหวะนี้ถ้าหากทุกท่านเป็นหมากแดงนะครับท่านจะบุกหมากขาวอย่างไรครับผม เมื่อทุกท่านคิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูว่าสิ่งที่พวกเราคิดจะตรงกับอาจารย์นกกระจิบหรือไม่ อาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าโคนคู่ต่อสู้เป็นตัวผูกม้านะครับ ทำอย่างไรให้โคนตัวนี้ไม่ผูกม้า อาจารย์นกกระจิบจึงนำเม็ดนะครับลงมาบุกไล่โคน ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกใช้โคนนะครับไปไล่ม้า เท่ากับว่าอาจารย์นกกระจิบได้กินโคนฟรีครับผมนำเม็ดเข้ามากิน คู่ต่อสู้ใช้โคนกินม้ารุก อาจารย์นกกระจิบใช้ขุนเข้ามากิน คู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้ม้ากินโคน อาจารย์นกกระจิบใช้ขุนกินม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบขุน จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบมีแต้มบุกต่อนะครับนั่นก็คือเม็ด เข้ามาคร่อมเรือครับผม บังคับคู่ต่อสู้ กินแลกเรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับมากิน เตรียมจะนำเรือนะครับมารุกฆาตกินม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือนะครับมาตานี้ครับเตรียมจะเปิดรุกนะครับผม อาจารย์นกกระจิบท่านนำเรือนะครับมารุก ขู่จะกินม้านะครับคู่ต่อสู้หลบขุนพร้อมทั้งเปิดรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนเข้ามา ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้านะครับบุกขึ้นไปจับกินโคน อาจารย์นกกระจิบถอยเรือนะครับกินตัดม้าคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยเข้าไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุกฆาตกินเรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบขุน อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากินเรือครับ คู่ต่อสู้นำขุนกิน อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกเข้ามา ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนติดกินเม็ด อาจารย์นกกระจิบถอยเม็ดกินเบี้ย ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนไปผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบถอยเม็ดนะครับมาจับกินเบี้ย คู่ต่อสู้ขยับขุนหลบ อาจารย์นกกระจิบใช้เม็ดกินเบี้ยครับ คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยริมขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบนำโคนเข้ามาบุก คู่ต่อสู้นำขุนมาที่ขอไข่สาม อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดเข้ามาบุก ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบใช้ขุนกินเบี้ย คู่ต่อสู้หลบขุน อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดมารุก คู่ต่อสู้ขยับขุนหลบมาที่จอสอง อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่คอสาม ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยริมให้กิน อาจารย์นกกระจิบไม่กินนะครับส่งเบี้ยเข้ามา ฝ่ายคู่ต่อสู้ยันเบี้ยไว้ อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่คอสอง ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบนำโคนนะครับบุกเข้ามาคู่ต่อสู้ขยับขุนหลบ อาจารย์นกกระจิบนำขุนนะครับบีบเข้ามาคู่ต่อสู้ขยับขุน อาจารย์นกกระจิบนำขุนเข้ามาครับคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นยอสอง อาจารย์นกกระจิบนำขุนนะครับเข้ามาคู่ต่อสู้หลบขุนลงมายอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำโคนนะครับรุกคู่ต่อสู้นำขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบหงายรุกจนนะครับด้วยเบี้ยหงาย E แพรมนะครับผม เป็นท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับเป็นฝ่ายชนะคู่ต่อสู้ไปได้ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านสนุกและมีความสุขกับหมากรุกไทยหากชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครูพงศ์ขอขอบคุณท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นอย่างสูงที่ท่านได้มอบบันทึกเกมให้กับครูพงศ์มาอธิบายเป็นความรู้ให้กับพี่น้องทั่วประเทศได้มารับชมและศึกษากันเกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมืออีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทยให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไปสำหรับคลิปนี้ครูพงศ์ขอลาทุกท่านไปก่อนไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ